สวัสดีครับ พี่น้อง FC สาวน้อย FC อุ๋งอิ๋ง มา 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 มาฟังเพลงบอสโจเด้อครับ มื้อนี้มากดไลค์กดแชร์นำกัน มา มาครับ มื้อนี้ก็มีสองเครื่องคือเก่าครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ โอ้ เพลงยุค 90 อีหลีครับมื้อนี้ ฟังแล้วมันก็เข้าครับ ยุคเก่า ยุคเฮาครับ ฟังแล้วยุคเฮา ยุค 90 นั่นแหละครับ มันฟังแล้วอารมณ์มันเป็นจังซั่นครับ อารมณ์มันเป็นแบบคิดถึงวันเก่าๆ จังซี่นะครับ วันแต่เก่าแต่ก่อนของเฮาอะเนาะ ว่ามันเป็นจังได๋จังซี่ นี่ล่ะครับ ใผอยากมาคิดถึงวันเก่าๆ ก็มาเปิดฟังเพลงบอสโจเนี่ยแหละครับ โอ้ย คิดถึงตอนเก่าๆ อีหลีนี่ ฟังแล้วมันมีความรู้สึกแบบว่าย้อนยุคไปนะครับ เมื่อยุค 90 น่ะ <laughs> ฟังไป ฟังไป แชร์นำเด้อ ใส่ไปแชร์แล้ว แชร์แล้ว จักสิเป็นจังไดดอก อยากให้เปิดต่อเนื่องบ่ได้เนาะ แล้วมันน่าเกลียดเนาะ ผมก็สิหยุดก่อนบ่ เดี๋ยวฟังชั่วครู่แล้วก็หยุดก่อน เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งใหม่ เป็นจังได๋ เพราะบ่ครับ เพลงบอสโจ ว่า ยังอะ เป็นพ่อเนาะ มื้อนั้นเฮาก็เชียร์ให้ลูก มื้อนี้ก็เฮามาเชียร์ให้พ่อเด้อ มาซอยกันกดแชร์ กดไลค์ เอ้ย กดไลค์ กดแชร์ <laughs> เว้าไปแล้วครับ มั่วขำไปเนาะ เดี๋ยวอัดคลิปนี้แล้วก็สิเปิดทั้งสองเครื่องเลยล่ะ อีกเครื่องหนึ่งก็เปิดนี่ อีกเครื่องหนึ่งก็เปิดเบิ่งข้างหน้า นี่ล่ะ เปิดไปเบิ่งไปเรื่อยๆ มื้อนี้ก็ โอ้ย ลูกสาวเฮาก็ได้รางวัลตั้งแต่เช้าเนาะ มีคนมาหาตั้งแต่เช้า มีคนเอาเงินมาให้ตั้งแต่เช้า มีคนมาหาอยู่บ้านเนาะ บอกว่าไปจากกรุงเทพฯ ก็ไปแวะหาน้องก่อนเนาะ โอ้ย จั่งแม่นดีคัก ดีคักดีแน่ เมื่อคืนเป็นจั่งใดครับ น้อง คนหลายคือเก่าบ่นะครับ เบิ่งแล้วก็คนก็ โอ้ หลายคือเก่า หลายคักอยู่นะครับ เห็นว่าหม่องนี้มันก็อาจจะช่วงดังใหม่ๆ นะครับ ช่วงนั้น คนก็ โอ้ รถสิถอย รถสิถอย มันสิถอยจั่งใดเนาะ รถเนี่ย ค่อยเลี่ยงออกก่อนเนาะ เบิ่งรถสิถอยครับ เบิ่งรถมันสิกลับรถละ รถใหญ่ โอ้ย ไปก่อนดีกว่า บ่อยู่แล้ว รถใหญ่สิถอย เฮาหนีมันก่อน โอ้ย คักหลาย <laughs> ซี้แหละครับ ขับรถต้องเบิ่งซ้ายเบิ่งขวานำ เบิ่งบ่ดีก็ถืกชนถืกเฉี่ยว ก็ต้องระวังนำครับ นี่แหละก็ผมก็อัดคลิปนะครับ บ่แม่นว่าสิอัดแต่คลิปอย่างเดียว ต้องเบิ่งรถ ระวังรถ โอ้ย น้องเมื่อคืนก็ น้องก็สิเสียงจั่งซั้นจั่งซี้แหละ น้องฮ้องแบบ คือน้องอยากให้ FC ฟัง อยากฮ้องให้ FC ฟัง อยากฮ้องให้ FC ที่ต้องการมาเบิ่งน้องเนาะ ให้มันเต็ม แบบให้มันคุ้มค่าจั่งซี้นะ น้องก็เลยต้องร้องแบบ โอ้ย ยอมนะครับ ทั้งไอ้เช็คซาวด์ แล้วก็มาเฮ็ดเนาะ มาตอนดึก ออกอีหลีอีกเนาะ ออกหน้าเวทีอีก โอ้ย แม้แต่ข้างหลังเวทีก็คนก็ไปขอถ่ายรูปหลาย ซื่อหม่องกันโลด จักสิว่าจั่งใดเนาะ คนเฮา คนฮักคนแพงอีหลี ยอม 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 ลูกสาวเฮา เป็นจั่งใดก็คอยเชียร์ คอยดันไป เดี๋ยวกันนี่ก็เดี๋ยวมาฟังเพลงบอสโจเด้อครับ ฟังเพลงบอสโจสิได้ม่วนนำกัน
หยุดพักทั้งรักทั้งเมา จบแล้วเรื่องราวของคนเมาเหล้าสอง
เพราะบ่ครับ เพราะบ่ FC ทั้งหลายแหละ
ตกค้าง
เอาไปกดไลค์กดแชร์กันเด้อ ไปเชียร์กัน
สิ่งที่จดไว้ในใจที่ได้ฮักเจ้า
คนก็บ่ทันหลายตอนนี้ คนเบิ่งอยู่ 3,000 กว่า
บวงสรวงเจ้าสาวคนใจดำ
เป็นจั่งใดครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับ โอ้ย ผมอยากจะถ่ายรถคันนี้ว่ะ มันขับรถปาดซ้ายปาดขวาอีหลีว่ะ รถนี่ของคนเนี่ย คนหยังมาเนี่ย มันเลยขับรถอุบาทว์เนาะ เจ้าก็ได้ คือบ่ขับรถดีๆ โอ้ย บ่มีผู้โดยสารโบกผมหรอเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์เด้อ ไปฟังเด้อ ไปซอยกันเชียร์ลูกพ่อโจเฮา มื้อนี้ก็ มื้อวัน ได้ยินข่าวว่าลูกสาวเฮาสิไปถ่ายโปสเตอร์ เกี่ยวกับเป็นพรีเซนเตอร์นั่นแหละครับ ของกังนัมนั่นแหละครับ มื้อนี้ลูกสาวเฮาจะไปถ่ายอยู่เซ็นทรัลเด้ เซ็นทรัลอิหยังอะ ขอนแก่นเด้ครับ ไปถ่ายโปสเตอร์ออกเร็วมื้อนี้ เห็นบอกว่าออก 9 โมง ก็พอดีละเพลงบอสโจออกพอดี อันนี้น้องก็คงสิออกแล้วล่ะเนี่ย ป่านนี้น้องก็คงออกแล้วล่ะ บอกว่าสิออก 9 โมงเช้าว่าซั่น จั่งใดก็ซอยดันๆ กันเด้อครับเด้อ เชียร์ ช่วยกันเชียร์คือกัน ไผจะว่าจั่งใดก็ซ่างแล้วเนาะ ผมอะก็สิเชียร์ เชียร์คือกันอะ เชียร์บอสโจ เชียร์อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนี่ยแหละครับ บ่ต้องเชียร์ไผหรอก เพราะว่าบอสโจมันก็เป็นคนปั้นลูกสาวเฮาขึ้นมาให้ดังปานนี้เนาะ ให้เฮาได้มีความสุขกับการเบิ่งการหยังไป มื้อนี้เฮาก็ต้องมาซอยกันเชียร์ แม่นบ่ครับ เม้นให้แน่เด้อครับ ว่าจั่งใดก็เม้นให้แน่ <laughs> อยากมีไผเม้นมาคุยนำแน่ ว่า คุยกันไป นี่ก็เจ้าแรกก็ได้มาส่งอยู่เพชรเกษม 79 แล้วก็เจ้าสองก็ได้มามหาชัย แล้วก็กลับมาก็มาส่งคนที่เซ็นทรัลมหาชัยอีก ก็ได้บัด ได้แล้ว บ้านก็ได้มื้อนี้คือฟลุกแน่ จั่งใดก็คอยติดตามเด้อครับ คือ แล้วก็มื้อนี้ก็ อิหยัง มื้อนี้เป็นมื้อไลฟ์สดมื้อแรกนะครับ 2 3 4 333 บาทเนาะ แล้วก็ไปกดเพลงฟังต่อ มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ นี่สวัสดีครับ